ขอทุกท่านรับฟังวิสัยทัศน์ดีๆจากผู้ชายคนนี้ที่ชื่อคุณสวงดีวงศ์ค่ะ ขอเชิญ Boss ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ เอ็ม ซี ราชนี Oxcash นะครับนี่คือ ผลิตผลของผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นใน Oxcash เรานะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่เป็น แรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนขอบคุณผู้นำที่ประสบความสำเร็จ เป็นมนุษย์เงินล้านที่เป็นจุดยืน ที่เป็นกำลังใจที่เป็นประสบการณ์ให้กับผู้ตาม ของท่านและของ sideline ทุกท่านขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับที่ให้โอกาสตัวเอง วันนี้ครับ ผมรู้สึกดีใจมากๆครับที่เราก้าวมาถึงจุดนี้ได้ ขอบคุณวันที่ยี่สิบเก้าที่จะมาถึงครับ นี่คือ ความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้น กับระยะเวลาแปดเดือนที่ผ่านมา เราสามารถ จัดงานเฉลิมฉลองให้กับ ผู้นำของเราที่จะขึ้นมารับเข็ม มันยากมากนะครับที่เราจะทำเงิน ห้าหมื่น เหรียญหรือเป็นเงินมากกว่า หนึ่งแสน บาทได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ครึ่งปี มันยากมากๆครับกับธุรกิจที่ผ่านมาที่พวกเราต่อสู้กันมา คุณรู้ไหมครับ ว่าทำไม ผู้นำที่ ประสบความสำเร็จ ส่วนมากจะพูดถึงอยู่ในกลุ่มเดียวๆกันหมด ไม่ว่าจะเป็นท่านบรรหารเจ๊กนอก ท่านสมศักดิ์คู่กระสังท่านผอ.มนตรีนะครับท่านผอ.บุญกว้าง แล้วก็ครูเกล็ดนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นท่านสมดีนะครับพี่นุสาท่านทรงศักดิ์ พี่สุนะครับหลายๆท่านที่ผมไม่เอ่ยนาม และผมก็รู้ว่าทุกท่านคงจะเข้าใจว่าผมจะพูดถึงเรื่องอะไร ประสบการณ์ที่เราต่อสู้กับธุรกิจแรกที่ผมเคยสัมผัสเจ็ดปีครับทุกท่าน รู้ไหมครับทำไมผมอยู่ถึงเจ็ดปี เราได้ปลูกฝังความเชื่อเราได้ปลูกฝังความศรัทธาเราได้ปลูกฝังวิสัยทัศน์และความฝัน เราได้อ่านหนังสือเป็นร้อยๆเล่มครับ เราได้ฟัง ซีดีผู้ประสบความสำเร็จเป็นร้อยๆแผ่น เราได้อยู่กับประสบการณ์เราได้สัมผัสกับผู้คนที่สำเร็จว่าเขาคิดยังไง ทำไมเขาถึงสำเร็จ เราได้โดนปลูกฝังคำว่านักลงทุน เราได้โดนปลูกฝังคำว่าเจ้าของกิจการครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่พวกเราได้เจอแล้วเราก็ต่อสู้ และก็ได้ประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่มา นั่นคือ วิชา ที่ทำให้พวกเรา นำมาใช้ที่นี่แล้วเราก็ประสบความสำเร็จ ผมรู้ครับว่าการที่จะสร้างธุรกิจให้เติบโตไปทั่วโลกได้มันจะต้องมีระบบสนับสนุนครับ เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อที่จะพัฒนาจิตใจของผู้คนครับ ธุรกิจ Oxcash เป็นเครื่องมือที่ดีมากๆเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ที่จะตอบโจทย์ที่จะทำให้เราสร้างชีวิตผ่านได้เลยเพราะเขาเป็นธุรกิจที่อยู่ในยุคอยู่ในเทรนและอยู่ในบล็อกเชนซึ่งนั่นแหละครับคือ ความสุดยอด คุณได้เห็นหมดแล้วครับว่า Oxcash คืออะไรวันนี้ผมจะพูดถึงว่าทำไมพวกเราต้องสำเร็จและทำไมพวกเราต้องมีระบบเกิดขึ้นทำไมเราต้องมีนักเรียนเราทำไมเราต้องมีโรงเรียนเกิดขึ้น เจ ที เก้าห้า คืออะไร อดีตที่ผ่านมาครับ เรารู้ครับ ว่าเราอยู่ในธุรกิจนี้มากี่ปี เรารู้ครับทุกท่าน เรารู้ว่าคนล้มเหลวเพราะอะไร เรารู้ครับว่าธุรกิจที่เข้ามาที่เราได้สัมผัส เราต้องคิดยังไงเราต้องตรวจสอบยังไงเราต้อง ทำความเข้าใจยังไงว่าธุรกิจนั้นถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง จากการที่ผมอยู่ในธุรกิจเดิมเจ็ดปีผมได้รู้ครับว่า ธุรกิจที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเป็นยังไง เพราะผมได้สัมผัสอีกสองบริษัทที่ทำให้ผมรู้สึกว่า นี่แหละคือความบกพร่องของเราในฐานะที่เราก็เรียนรู้ผู้คนมาแต่ทำไมเราไม่ยอมเข้าใจว่าธุรกิจที่จะทำให้มันไปได้ไม่ได้มันอยู่ที่วิสัยทัศน์ของเจ้าของหรือของประธาน โดยวิสัยทัศน์นี้มันจะถูกเขียนขึ้นมาโดยแผนการตลาดนั่นแหละครับที่จะทำให้เราตรวจสอบได้ว่าเขาคิดอะไรแล้วเขาจะไปได้ไหม และผมก็ได้ไปสัมผัสธุรกิจธุรกิจหนึ่งผมจะบอกก็ได้ครับว่าธุรกิจแนวไหน มันเป็นแพลตฟอร์มครับ ออกแบบมาให้เราเป็นแพ็กเกจ อยู่ที่เราจะลงแล้วก็จ่ายผลตอบแทนให้กับเราเป็นสัปดาห์โดยไม่ต้องชวนใครก็ได้ ถ้าชวนคุณก็จะมีรายได้ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมเจอสองครั้งสองคราเพื่อเป็นการทดสอบว่ามันจริงเหรอนี่มันคือการหลอกลวงใช่ไหม ผมสัมผัสสองบริษัทครับ บริษัทแรกสูญเสียไม่เยอะครับเป็นแค่การทดลองพอเข้าไปได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนเขาปิดหนี ยังสงสัยอยู่ครับว่ามันอาจจะเป็นธุรกิจที่ไม่ถูกต้องจริงๆมันอาจจะมีธุรกิจแบบนี้ที่ถูกต้องก็ได้ผมได้สัมผัสกับธุรกิจที่สองครับ ตัดสินใจครับคิดว่ามันต้องใช่แน่ๆเพราะเขาทำสร้างภาพเขาทำบรรยากาศให้เราเห็นเขามีการเทรนนิ่งเขามีการจัดประชุมออนไลน์มีผู้คนมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาแห่กันเข้ามาครับเอาเงินมาฝากเอาเงินมาลงทุนเพื่อที่จะรับผลกำไรต่อสัปดาห์ครับเพื่อที่จะรับ uni level เป็นหลายๆชั้น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้นจากเงินที่เขาขนเข้ามาลงทุน คุณรู้ไหมครับ ผมใช้ธุรกิจนี้เป็นการทดสอบว่าผมจะสำเร็จหรือไม่ ผมใส่เต็มที่ครับด้วยความเชื่อและความศรัทธาในตัวเองว่าเราจะต้องทำธุรกิจให้ให้สำเร็จเพราะเรามั่นใจในธุรกิจนี้มากเพราะเขาจ่ายเงินจ่ายผมอยู่หกเดือนเต็มๆครับ ผมมีรายได้มากมายกับธุรกิจนั้น qualify ติดร้อยในหมื่นเกิดขึ้นนั่นคือสิ่งที่เราทำและประสบความสำเร็จและผมก็ได้รู้ว่ากลไกที่จะทำให้เราสำเร็จมันเป็นการแบ่งปันมันเป็นการให้ด้วยความซื่อตรงและซื่อสัตย์ด้วยความถูกต้อง ไม่เอารัดเอาเปรียบใครและผมใช้ธุรกิจนั้นทดสอบผมว่าผมเป็นนักสร้างเครือข่ายจริงหรือไม่ คุณเชื่อไหมครับเพียงเวลาเพียงแค่เจ็ดเดือนเต็มๆครับ ผมมีองค์กรเกือบ หนึ่งพัน คนมียอดสั่งซื้อแพ็กเกจภายใต้องค์กรผมที่คิดเป็น uni-level แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมคำนวณได้ว่ามากกว่า สิบเอ็ด ล้านเกือบ สิบสอง ล้านครับ นั่นคือสิ่งที่ผมตัดสินใจลงมือทำอย่างเต็มที่เพราะผมไม่รู้ครับว่าเขาจะมาหลอกเรา แล้วเราไม่เคยตรวจสอบแผนการตลาดเลยว่ามันจ่ายได้ไหม เชื่อไหมครับ เจ็ดเดือนครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมเจ็บปวดที่สุดเขาทิ้งเราไป มันทำให้เราต้องมาถามตัวเองอยู่สามเดือนว่าตกลงชีวิตเรามันทำไมเจอแต่แบบนี้เราจะสู้ต่อดีไหมแล้วเราจะทำยังไงกับชีวิตเราต่อแล้วเราจะทำยังไงคนที่เราพาเขาไปล้มเหลวเกือบพันคนแล้วหมดเงินไปสิบกว่าล้านนะครับเราจะทำยังไงแล้วถามตัวเองครับในฐานะที่เราเป็นผู้นำครับ วันนี้มีใครหลายๆคนกำลังไปเจอสิ่งเหล่านั้นอยู่ครับ ไม่เป็นไรครับ เขาต้องเจอบทเรียนบ้าง เขาก็ต้องรู้บ้างว่านี่มันถูกหรือมันผิดเหมือนกับผมนั่นแหละครับ สุดท้ายครับในเมื่อเรารู้อยู่แล้วผมรู้อย่างเดียวว่าก่อนที่ผมจะทำอะไรผมต้อง ทำความเข้าใจกับเจ้าของเขาว่าเขาคิดอะไรถ้าคุณอยากรู้เขาคิดอะไรนะครับคุณไปแกะแผนการตลาดเขาออกมาคุณจะรู้ว่า เจ้าของบริษัทนี้เขาคิดอะไรและเขาต้องการอะไรกันแน่และหลังจากนั้นผมได้แกะแผนการตลาด Oxcash เกิดขึ้นครับนี่คือความสุดยอดที่เกิดขึ้น พอผมแกะแผนการตลาดออกมาผมรู้ทันทีครับว่าเขาต้องการอะไรในเจตนาที่เขาต้องการคืออะไร เราได้รู้แล้วครับว่าคืออะไร แต่การที่จะทำให้พวกเรา ยืนหยัด อยู่ได้กับธุรกิจนี้เหมือนกับที่ผมอยู่ในธุรกิจแรกแม้กระทั่งไม่ได้เงินครับเจ็ดปีมันมีวิธีเดียวครับเราจะต้องพัฒนาผู้คนของเราให้เข้าใจสิ่งเหล่านี้ว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิด มันไม่มีหรอกครับธุรกิจที่เอาเงินไปวางแล้วเขาจะจ่ายตามสัญญาจ่ายได้เป๊ะทุกครั้งทุกบริษัทไม่มีทางครับ ผมสัมผัสมาแล้วครับและผมก็เชื่อว่าผู้นำที่อยู่ในห้องนี้ก็เคยสัมผัสมา แต่ธุรกิจที่จะทำให้เราสำเร็จมันก็ยากอยู่ที่หัวใจเรานี่แหละครับมันต้องออกไปชวนคนมันต้องสร้างเครือข่ายมันต้องพัฒนาจิตใจของคุณครับวันนี้ถ้าคุณอยู่ใน จี เอส ที เก้าสิบห้า คุณจะได้รับการพัฒนาจากก้นบึ้งในหัวใจของคุณว่าเราจะต้องเป็นนักธุรกิจเราจะต้องเป็นนักสร้างนักสร้างเครือข่ายที่เป็นผู้ให้เท่านั้น แล้วเราก็ต้องมีระบบให้ทุกคนยึดติดครับเราต้องอ่านหนังสือครับเราต้องฟังซีดีเราต้องอยู่ในห้องประชุมมากพอเราต้องอยู่กับคนที่มีภาวะบวกในธุรกิจเรามากพอครับคุณต้องอยู่กับ upline ที่ active คุณต้องอยู่กับ upline ที่ตัดสินใจที่จะพาคุณสำเร็จนั่นแหละครับถึงจะเป็น ผู้นำที่จะเดินตามคุณไปและจะพาคุณไปในสู่ช่องทางความสำเร็จนี่แหละครับคือระบบของพวกเรา อนาคต ผมจะปลูกฝังให้พวกเราได้อ่านหนังสือบางเล่มครับ เล่มที่หนึ่งครับ คุณต้องอ่านหนังสือเล่มแรกที่ผมได้อ่านแล้วรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่เราขาด เดลคาร์เนกี้ครับ วิธีชนะมิตรและจูงใจคนภาค ซีดีก็มีแล้วครับภาค YouTube ก็มีแล้วคุณไปเปิดฟังดูครับแล้วคุณจะรู้ว่าคุณต้อง ทำยังไงครับ มันไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้หรอกครับยกเว้นคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมันไม่มีใครที่จะพูดแล้วให้คุณฟังสรุปได้ยกเว้นคุณเปลี่ยนตัวเองว่าเขาก็เป็นเขานะ เราสามไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้ครับแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแปลงเราได้ความสุขจะเกิดขึ้นและธุรกิจนี้จะทำให้คุณเติบโตขึ้นจากหัวใจของคุณครับ แล้วถ้าคุณพัฒนาองค์กรให้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเขาปรับปรุงตัวเองแล้วเขารู้ว่ากลไกที่จะอยู่กับผู้คนอย่างมีความสุขมันต้องเปลี่ยนตัวเองเขาจะมีความสุขและเขาจะต่อสู้ไปกับคุณครับ เขาจะมองจุดแข็งเป็นหลัก หลังจากนั้นครับมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งครับ บุคลิกภาพเชิงบวกครับ บุคคลทุกคนมี นิสัยเป็นของตัวเองครับ คุณต้องรู้ครับว่า สี่บุคลิกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ ไม่ยอมใครเจ้าระเบียบร่าเริงนี่คือบุคลิกของมนุษย์ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้บางคนมีถึงสามบุคลิกบางคนมีหนึ่งบุคลิกโดดๆบางคนมีสองบุคลิกโดดๆการที่คุณจะไปสปอนเซอร์หรือการที่คุณจะสร้างองค์กรให้เติบโตคุณต้องรู้ว่าคุณเป็นใครแล้วคุณจะรบกับคนนี้คุณจะรู้ว่าคุณจะชนะยังไงคุณต้องรู้เขารู้เราครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญครับถ้าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครือข่าย วันนี้บอกแค่สองอย่างพอแล้วอย่างอื่นที่คุณต้องเก่งคุณต้องเก่งในเรื่องของแผนการตลาดครับ สามจุดสาม อย่างนี้ จะทำให้คุณพัฒนาตัวเองและจะทำให้คุณพัฒนาองค์กรของคุณเพื่อที่จะประสบความสำเร็จและก็มีความสุขไปด้วยกัน กับรายได้ที่เกิดขึ้นที่ Oxcash มอบให้ ในนาม เจ ที เก้าห้า ครับทุกท่าน สิ่งที่คุณจะต้องขาดไม่ได้ก็คือวันที่ยี่สิบเก้าครับนี่คือระบบได้จัดสรรรังสรรค์ครับเราจะมีเข็มเพื่อที่จะเป็นเข็มเกียรติยศให้กับ downline ของคุณหรือให้กับ upline ของคุณครับ วันนี้ครับคุณจะต้องนำพาตัวเองไปสู่งานนี้ให้ได้ครับ และมากไปกว่านั้นคุณจะต้องพาคนที่คุณรักที่สุดถึงถึงเขาจะเกลียดคุณที่สุดเขาจะไม่ยอมคุณที่สุดไปงานนี้ได้ไหมครับ ถามหัวใจตัวเองครับ มันต้องเป็นการต่อสู้คุณก็อาจจะไปอ่านหนังสือเล่มแรกภายในวันนี้ที่ผมบอกไปแล้วคุณลองไปทำตามครับแล้วคุณอาจจะนำพาเข้าไปในงานนี้ได้ครับ บางทีมันก็ต้องยอมครับท่าน ขอบคุณมากครับสำหรับการแบ่งปันครั้งนี้ขอบคุณผู้นำทุกท่านที่เข้าใจผมครับ และผมก็ขอบคุณครับบุคคลที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ขอบคุณมนุษย์เงินล้านที่ยังยืนหยัดและจะต่อสู้กับเราไปตลอดชีวิต ขอบคุณหัวใจที่มอบให้กัน ขอบคุณแรงบันดาลใจที่เป็นการเติมพลังให้กันทุกเช้าและทุกเย็น กำความฝันของคุณไว้ครับ นำพาคนที่คุณรักที่สุดไปเจอกันที่วันที่ยี่สิบเก้าแล้วคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดวันนี้ครับสำหรับวันนี้ครับแล้วพบกันที่ยี่สิบเก้าครับขอบคุณมากครับขออนุญาตคืนไมค์ให้กับราชินี Oxcash ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณ Boss สวงดีวงศ์ค่ะ ขอบคุณท่าน ขอบคุณล้านคำขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีนะคะสำหรับนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะสำหรับ Boss สวงดีวงศ์ของเรากด เก้าห้าเก้าห้า และกดหัวใจให้ Boss ของเรา